erawon ไม่มีปัญญาจ้างพรีเซนเตอร์แล้ววะกากวะ ดูมันพิมพ์ ตลกตาย
ไอ โอ แบนคู่แข่ง
เป็นไปได้ ดูจากทรงนั้นนะ ไม่มีสติปัญญา อ่านหนังสือน้อยเก่งแต่ในโลกโซเชียลอะออนไลน์เนี่ยเก่งจังพิมพ์ต๊อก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 แต๊ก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 อยากรู้จริงๆเลยนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยเก่งจริงเปล่าวะ
ลงเลยไหมล่ะ
เอาเลยปะล่ะ
ก็เปิดก็ตามอ่ะ
ผมเปิดให้
เปิดดิ
ทัวร์ลงเลยนะ
เอา
น้องใช่อุอีอาสองห้าสี่สี่ป่ะที่เขามาด่าเพจ erawon ว่ากาก
ใช่พี่ ก็ดูหน้านายแบบ erawon แต่ละคนดิ โคตรขี้เหร่เลย
หล่อตาย erawon เขาขายเสื้อผ้าเขาไม่ได้ขายครีม
แต่อย่างน้อยมันก็ต้องดูดีกว่านี้หน่อยวะ แบบ ใส่เราเท่เหมือนดาราเกาหลีอะ
แล้วมึงคิดว่า ดาราดังๆเนี่ยชีวิตจริงเขาเนี่ย เขาใส่เสื้อผ้าที่เขาโฆษณากันปะ
ใส่ไม่ใส่มันเรื่องของเขาดิ เออ แต่ใช้ดาราคนแม่งจำได้ไง
ไม่ต้องกูเอง อ้าว ปะโถ มึงก็ใส่ นะ limited ซะด้วย แล้วมึงจะด่าเพื่ออะไร ฮะ คืองี้ ถือว่าพี่สอนน้องแล้วกันนะ มึงจะเอาเงินล้านๆเนี่ย ไปจ้างดาราทำไม สู้เอาเงินเนี่ย มาผลิตเนื้อผ้าที่มันดีๆตัดเย็บเนียบๆและที่สำคัญเขาจะได้ทำโปรโมชั่น ราคามันจะได้ถูก กูกับมึงเนี่ยจะได้ซื้อได้ เข้าใจปะ สมองอะ คิดปะ เอ้ยห้องมึงมียุงด้วยวะ อุ๊ยโทษ อย่าให้มีครั้งที่สอง
แล้วถ้ามีครั้งที่สองอะพี่
อย่าให้มีครั้งที่สาม
แล้วถ้าครั้งที่สามอะพี่
อย่าให้มีครั้งที่สี่ ห้าหกเจ็ดแปดก็ไม่ได้